สวัสดีครับผมพอกับชาวสวนมือใหม่ครับผม วันนี้พามาเบิ่งโคกหนองนาครับผม โคกหนองนาที่เพิ่นเพิ่ง สร้างครับผม นี่ครับผม พอดีมาหน้าครับผมมาพอดีป่าเพิ่น ก็กำลังปลูก ผมเห็นเพิ่นปลูกมัดมือเลย ปลูกต้นไม้ครับ นี่ครับ ย่างไปเบิ่งครับ นี่ครับ จุดเริ่มต้นครับผม เริ่มต้นของการทำโคกหนองนาครับผม กว่าสิได้ ส่วนมากเราสิไปเห็นในสิ่งที่เขา ประสบความสำเร็จแล้วครับ แต่จากคนที่เริ่มต้นใหม่ก็สิฮู้เองครับว่า ยากยากอยู่ครับ ผมเห็นเราเฮ็ด หมดมือเลยครับ เนี่ยปลูกต้นไม้กำลังเริ่มลงต้นไม้ต้นคอนครับ กว่าสิเป็นรูปเป็นร่างได้ครับผม แดดก็ร้อน ครับ เริ่มปลูกแล้วครับนี่ มีกล้วย มีกล้วย มีบักฮุง ครับ มีบักมี่ นั่นก็เป็นไอ้ ตะลิงปิง ส่วนมากมันก็สิ ลง นี่ ต้นไม้ ต้นไม้น้อยๆครับ พวกต้นพะยูงต้นยางนานะ กำลังลง ข้างนี้ก็จะเป็นไอ้ ชะอมครับ ข้างทาง เพิ่นปลูกชะอม ไว้ข้างทาง ฝั่งพุ่นก็สิเป็นข่า เป็นข่า เป็นกระชายครับผม อยู่ข้างทาง แต่ฝั่งในนี่ก็สิเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น มีต้นยางนาส่วนมากเป็นยางนาเป็นกล้วย เป็น ตะไคร้ กันดินพังทลายครับผม จากที่ข่าวๆเบิ่งเนี่ย เพิ่นลงต้นไม้มากันอู้ยหลายเลยครับต้องลงหลายอย่างหลายนะครับ หน้านี่แปด พื้นที่เล่า8 ไร่ โอ้เราขุดอยู่ใกล้ๆคุณครับผม โอ้อยู่ใกล้ๆ นะครับ เดี๋ยวพาไปครับ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นหญ้าครับหญ้าเนเปีย แทงยอดแล้วครับ เพิ่นปลูกไว้ในฮ่มไม้ครับ พวกหญ้านี่ ก็สิเอาต้นไม้ใหญ่ไว้ต้นหนึ่ง ครับ สะดือน้ำครับผม สะดือน้ำ อย่างงามเลยครับ มีน้ำ น้ำออกมาแล้วครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำฝนที่ตกมาแล้วครับ ท่วมหั้น ท่วมไหลลงมานี่ครับ เป็นสะดือ เป็นที่กักเก็บน้ำไว้ครับผม หน้าแล้งครับ ครับผม โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวมื้อหลังค่อยถามลาวเบิ่งครับ เพราะช่วงนี้ลาวเฮ็ดงานอยู่ครับผม บ่อยากรบกวนลาวนะครับ ให้ลาวเฮ็ดงานไปครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำ ฝากกดติดตามให้นำครับผม สวัสดีครับ